สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันอุปกรณ์เสริมและความรู้ทั่วไปครับรูปตัวอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อตอนแรกนะฮะไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรมากมายครับไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันอะไรช่วยเลยแม้แต่นิดเดียวครับแต่เทคนิคที่เราใช้ฮะเราใช้โทรศัพท์มือถือสองเครื่องในการที่ถ่ายรูปให้เกิดภาพแบบนั้นครับซึ่งคุณผู้ชมอาจจะดูวิธีการทำของเราเป็นพื้นฐานแล้วค่อยไป ดัดแปลง apply ในรูปแบบของคุณผู้ชมเพื่อสร้างภาพสนุกๆกันดูก็ได้ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยดีกว่า เทคนิคในการถ่ายภาพแบบนี้ครับใช้ไม่ยากฮะเตรียมโทรศัพท์มือถือมาสองเครื่องนะครับยืมของเพื่อนมาเครื่องหนึ่งก็ได้แล้วใช้ในส่วนของเครื่องของเราเป็นกล้องครับเปิดกล้องขึ้นมาเนาะจากนั้นครับเราจะใช้โทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่งฮะทำการสะท้อนภาพให้เกิดขึ้นมาครับอย่างคุณผู้ชมสังเกตตรงนี้นะครับกล้องเราอยู่ตรงนี้เนาะเราจะทำให้เกิดการสะท้อนภาพขึ้นมาแบบนี้ครับลักษณะการสะท้อนภาพของเราจะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะทีนี้ครับเราเพียงแค่จัดมุมจัดองศาให้ดีครับเราก็สามารถที่จะถ่ายรูปสวยๆออกมาได้ครับจัดองศาของเจ้ากล้องตัวหน้านะฮะจัดจัดองศาของกล้องของเรานะครับให้สะท้อนกับหน้าจอโทรศัพท์มือถือที่อยู่ข้างหน้าครับหลังจากนั้นฮะเราก็สามารถที่จะถ่ายภาพฮะให้มีมุมที่สะท้อนได้ครับคุณผู้ชมฮะในลักษณะนี้ฮะเราถ่ายปั๊บขึ้นมานะฮะก็จะเป็นมุมสะท้อนที่สวยทีเดียวเลยครับคุณผู้ชมฮะเราสามารถจะพลิกเป็นซ้ายขวาอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันครับแต่เวลาเราโฟกัสเราก็จะโฟกัสไปที่เป้าหมายหลักของเราครับคุณผู้ชมจะตั้งเป็นซ้ายขวาแบบนี้เพื่อทำรูปแฝดทำรูปด้านข้างแบบนี้ก็ทำได้ง่ายๆครับโดยการใช้โทรศัพท์มือถือแบบเดียวเช่นกันครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับผมนี่เราก็จัดให้มันพอดีนะแรกๆนี่ก็อาจจะดูยุ่งยากนิดนึงในการใช้งานครับแต่หากคุณผู้ชมไม่มีโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องนึงนะฮะใช้กระจกธรรมดาที่เรามีอยู่ที่บ้านเราก็ได้ครับเราจะพบว่าภาพที่ได้ออกมาก็จะมีความแปลกแตกต่างสวยงามไปอีกแบบหนึ่งเลยทีเดียวครับ
หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้ไอเดียในการถ่ายรูปให้มีความโดดเด่นเป็นพิเศษขึ้นนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะดัดแปลงใช้สิ่งอื่นมาสะท้อนให้มันสวยงามกว่านี้ก็ได้ครับ ผมลองเอาไป ดี ไอ วาย ดัดแปลงอะไรตามแต่จินตนาการของคุณผู้ชมที่จะมีครับและหากคุณผู้ชมชอบใจอย่าลืมกด subscribe ติดตาม Zad Channel ของเราฮะพบกับสาระดีๆจากเราได้เป็นประจำทุกวันสองทุ่มสำหรับวันนี้สวัสดีครับ